ค่ะ
ขอบคุณอะไรค่ะ
ขอเชิญขอเชิญผอ
ว่าต้องลูกหรอก วันนี้วันเกิดนะคะหลานสาวนะคะน้องแน
พูดไทยก็ได้ค่ะ
น 30 ปี
30 ปีครับเนี่ย
ค่ะ
30 ปีครับเนี่ย
แล้วก็ลูกชายนะคะจัดพร้อมกันนะคะจักปีวะจีโน่เท่าไหร่
ลูกชายอีก เอาเลยเอาเลยเอา
13 3 ปีโอ้โห
ใช่ 13
เบิ่งตัว อ่ะก็ขอให้หลานนะคะ ทั้งสองคนมีความสุขมากๆนะคะ
13 ก็ 3
สิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น
Happy birthday อุ๊ยกุชชี่รู้งานมากเลย
สุขมากๆนะคะ
อันนี้เด้อพอสแม่จีน่าจีน่า
อ้าวจิโน่มาได้ที่ไหนแล้ว เร็วเร็วเฮ้ยไม่สบายไม่สบาย
Happy birthday
3 ปีนะคะน้องจีโน่ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
เป่าเลยลูก ลูกเองเรียนกันเลยกัน
เป็นทีมชาติ
แล้วบอกใช่ที่ไหน เอายิ้มไม่เห็นค่ะ
นักฟุตบอลไทยเป็นทีมชาติไอซ์แลนด์เลยเด้อจิโน่
ความหวังของหมู่บ้าน
ความหวังของหมู่บ้าน มือ ต่อไป ไอ้เจนี่จะว่าให้
อายุหลายๆให้เกินร้อยร้อยสิ
ครับบรรยากาศครับผม
หากินกันครับเนี่ยนะครับ
โอ้ย
เอาแล้วงานละบอก
ไม่รุ่นบอกว่าให้อีก5,000เหรอ โอ้ยแต่เปรี้ยวมือ
ครับผมเดินมาเสิร์ฟเค้กแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยสิมาเปิดเพลงร้องกัน เก็บบรรยากาศไปก่อนครับ
ค่ะพบกับผลงานเพลงต่อไปนะคะ
โอ้อามขึ้นก่อนแล้วป่ะเอาเลยเอาเลยพี่บ้านพี่บ้าน ให้ได้ได้ได้อาม
พี่น้องอาจารย์กระดาษ
อร่อยขายดีพี่น้อง
ก็ดอกกันเด้อ
พี่น้อง
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งม่วนดอก